พุน้ำร้อนกาญจนบุรี
อาต่อค่ะ คุณวิทย์อยู่ที่กาญจนบุรี สถานที่ตั้งยูทูบเบอร์คืออะไรนะ อะไรน้ำร้อนนะ
พุน้ำร้อน
ภูน้ำร้อนเหรอ
พุ
พุน้ำร้อน
นะพุน้ำร้อน
เหรอ เป็นแหล่งยูทูบเบอร์ของกาญจนบุรีเหรอ
กาญจนบุรีด่าน ด่านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อ๋อเหรอ อืม
แต่เขายังเปิดไม่ได้
เพราะว่า
มันมีปัญหาการเมือง
อืม เนาะ
เพราะพุน้ำร้อนนี่เปิดเพื่อเข้าทวาย ดะวายนะไม่ใช่ทวาย
ฮาวาย
คนไทยเรียกว่าทวาย
อืม
แต่จริงๆเขาเรียกในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าดะวาย
นาวาย เป็นดินแดง
ท่าเรือ น้ำลึก
ที่เขาจะสร้างสะพานอะไรนั่นใช่ไหม
นั่นแหละเขาสร้างเสร็จหมดแล้ว
อ๋อ แล้วไม่เปิด
และที่ของเพื่อนผมโดนเวรคืนไปแล้วครับ
รวยดิ เวนคืนอ่ะ
น่าจะรู้ <laughs> ของมัน
เหรอ
ก็มันต้องดูแลผมอยู่นี่
อ่านะยินดีรู้จักคุณวิทย์อืมอืม
ก็ไปสร้างช่องยูทูบกันเล่นกัน
เบอร์อะไรบอกเบอร์ในนี้ได้ไหมเบอร์โทร add ไลน์
อ่า
add ไลน์เข้าไป
โอ้ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาดิ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว add ไลน์ของป้าแสงไป
อ่าได้ได้ไอ้ละเก่งแบกเป้พาลุย
ป้าแสงอภิรดีผลชีวิน โอเค thank you so much nice to see you นี่ต้องภาษาอังกฤษหน่อย
ด่า
<laughs> nice to see you again and again and work
Let for men เด้งครับ แคมบริดจ์
and work together uh, good a good life
อ่า ไลสับ
for healthy
forget it
for good healthy for good heart
yeah okay
forever นะขอบคุณค่ะ อย่าลืม add ไปนะ
จ้า
ดีใจให้รู้จัก สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
ครับผม
แต่เดินเข้าบ้านก็ได้คลิปหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวคือถ้าไปถ้าจะปรึกษาก็เข้าไปในช่อง
ได้ได้
ไอ้เก่งมานั่นแหละ
มีปรึกษาเพราะอัปโหลดมันมันไม่ผ่าน
อ่าได้เจอเดี๋ยวจะเจอมัน
โอเคโอเค
แล้วเพิ่งไปทำมันเพิ่งไปทำเม้นผมไปไม่ได้ผมป่วย
โอเค เหรอเหรอคะ อืมอืมอืม
ก็ไปศึกษาถ้ำโบราณที่กาญจนบุรีมันมีหินนะมันมีหินที่เขาทำเป็นขวาน
คุณ อืมอืมอืม
ทำเป็นหอก
อืม
เข้าไปทำมันส่งลงคลิปแล้วล่ะ
คุณเข้าไปอบที่สมุนไพรเนี่ย มันจะได้หายปวดป้าหนองผักชีเนี่ยเขามีห้องอบไหนๆก็มาแล้ว
ผม
มันต้องประคบ
สองอาทิตย์แล้วผมต้องเข้าไปสวด
แค่เนี้ย แค่เนี้ย
มนต์ข้ามปี
ยาเอาทั้งแผนปัจจุบันเอาทั้งสมุนไพรในสมุนไพรไทยเราดีนะ ใช้ควบคู่กันไป นะไอตัวที่แน่พี่ป้าแสงแนะนำก็คือสมุนไพรจากภูคาวผักคาวตอง
ภูคา
ภูคาวภูผักคาวตองบ้านเรานั่นแหละ
ภูคาปากตอง ที่ไหนเอ่อจังหวัด
จังจังหวัดทางอีสานก็มีทางเหนือก็มีตอนนี้ปลูกที่ลำนาลายสองร้อยไร่บริษัทโดกูดามิเอเชีย
โลเคชั่น ลำละลาย
ดอท คอม ปลูกตรงนี้แล้วโรงงานอยู่ที่ลำพูน โรงงานเป็นบริษัทโพแรกไทยแลนด์เป็นบริษัทแรกที่ทำตัวนี้ขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่อ่า เอช ไอ วี มันกำเนิดขึ้นมานั่นไง
ผมว่าผมเคยผ่านนะ
เออลำนาลายสองร้อยไร่ แล้วก็ที่ลำพูนบริษัทโพแรกไทยแลนด์เป็นโรงงานผลิตเขาเรียกผลิตภัณฑ์น้ำสกัดจากพลูคาว
เอ้า
ที่ชื่อโดกุดามิเพราะได้รัฐบาลญี่ปุ่นมาวิจัยด้วย
นั่นของผม
มีสาร antioxidant สูงมากอืม
ก็ญี่ปุ่นเหมือนกัน
แล้วก็ประเทศจีนห้ายักษ์ใหญ่
หลานเขยผมก็เป็นญี่ปุ่นเหมือนกัน
แล้วเออเขาน่าจะรู้จักโดกุดามินะ
เออน่าจะน่าจะ
นั่นแหละมันดีมาก ให้เขา มาช่วยพ่อหน่อย จ่ายค่านี้ให้หน่อยแล้วมันจะดีขึ้นคุณเป็นไม่มาก
ใช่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 เดี๋ยวเขาจะเข้ามาเอง
อ่า โอเคโอเคมาดูเลยแล้วจะให้รายละเอียดดีมากๆนะต้องการเมื่อไหร่ได้เลยส่งถึงที่คุณซื้อไปสาดสามขวดเดี๋ยวซื้อกับป้าแสงขวดหนึ่งสองขวดก็ได้เพราะเป็นตัวแทนตั้งสิบห้าปีแล้วกินใช้อยู่ตรงเนี้ยราคาค่อนข้างแพงแต่มันดี
ครับผม เดี๋ยวโคกันเดี๋ยว เข้าไปโคกันในช่องดีกว่า
ได้โอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะเม้นไป
ใช่ nice to see you ไปละ
ครับโอเคบาย
โอเค ค่ะ ไปค่ะ ได้รู้จักคุณวิทย์ คุณวิทย์เป็นตชดตอนนี้ไม่สบาย แขนหัก รอรักษาตัวดีนะโชคดีได้เพื่อนรอเพื่อนมารับเพื่อนแท้ เพื่อนแท้มีอยู่จริง เพื่อนแท้มีอยู่จริงๆนะคะ เห็นได้ case study จากหลานชายก็จะเจอเพื่อน ก็เจอวิกฤตทางการเงิน เพื่อนควักมาให้เลยนะคะ สามแสนเกือบสี่แสน โดยไม่อิแอะอะไรเลย ช่วยเต็มที่ โอ้โกอะโกชอบใส่เสื้อหนังอยู่เรื่อยเลย <laughs> ไปกันค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านเลิศอุบลตอนนี้อยู่ ทางเข้ามันถนนจะเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวซ้ายนะคะ ตรง ลงจากสะพานก็เลี้ยวซ้ายจะตรงมาเลย ก็นี้เป็นซอยสอง ตอนนี้เป็นซอยสอง แต่ของป้าแสงอยู่ซอยสาม ระหว่างทางเราก็ได้ชม ดอกไม้ สีเหลือง มันจะดอกลำพึงหรือดอกลำเพย ดอกลำพึงมีไหมคะ <laughs> แต่เทพศิรินก็ได้แม่ลำพึงนะแม่ลำเพยลำเพย ที่เทพศิรินต้องลำเพยสิสามีเคยบอก นี่มีต้นมะกอกน้ำด้วยไม่ ไม่คิดว่าจะได้เจอมะกอก ที่ปลูกในกรุงเทพเนี่ย เห็นไหมคะมีลูกด้วย มะกอก ต้นมะกอกที่มันขึ้น โอ้โหแสดงว่าดินที่นี่อุดมสมบูรณ์ มีผักเหมือนสะเดาเลยอ่ะ มีดอกเหมือนสะเดาเลย ดอก เอ๊ะดอกบัวตองหรือเปล่าเนาะ บางคนว่าดอกลำเพยดอกบัวตองมันคล้ายๆกัน ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ไป กลับบ้านเรา ซอยสาม เลิศอุบลซอยสามนะคะ ระหว่างทางก็จะมีดอกไม้ นี่ต้นเมื่อวานพาชมละ แลมแลมอน แต่ตอนนี้เป็นเขียวเขียวอยู่ เนี่ย หน้านี้จะออก ออกดอก สีเหลือง สวยงาม ถ้าทางเหนือจะดอก ดอกบัวตอง หลบให้รถไปก่อนค่ะ ดอกบัวตอง โหต้นนี้ก็สวยงาม ปลูกใน ถัง รีไซเคิล คงยังไม่ถึงบ้าน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อภิรภานะคะ